สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ คลิปนี้พาไปชมและวิเคราะห์อาวุธชิ้นสำคัญ อันใหม่ที่จะถูกใส่เข้ามาใน จี เอ็กซ์ เค นั่นก็คืออาวุธอันนี้ครับ ที่ผมยังไม่ค่อยพูดถึงมันนักสักเท่าไหร่ Whip Slash แส้คู่ใจของสกาคิงที่พาดอยู่บนบ่าของมันนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าจากของจริงที่เราได้เห็น และจากของเล่นที่โชว์ลักษณะการเล่นและการใช้งานของมันเนี่ย character ของแส้นี้มันแปลกและโดดเด่นไม่เหมือนแส้ที่ไหนมาก่อนเลยครับ จะมีรายละเอียดอะไรกันบ้าง ไปชมเลยครับผม มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา ยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง สาม แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม วี ไอ ยู Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ขอเริ่มต้นด้วยอาวุธคู่ใจของคองณปัจจุบันกันก่อนเลยครับผมนั่นก็คือขวานที่ทำมาจากกระดูก ซึ่งอาจจะเป็นส่วนขาของไททันและครีบหลังของกอซิลล่านอกจากนี้อาวุธชิ้นนี้ครับก็ยังมีความสามารถหลากหลายอย่าง เช่น การใช้พลังงานจาก Hollow Earth หรือแม้กระทั่งลมหายใจปรมาณูที่ buff พลังให้กับขวานอันนี้สามารถตัดวัตถุที่แข็งแกร่งมากๆได้ อย่างเช่นโลหะไทเทเนียมของเมกากอซิลล่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รับการชาร์จพลังเนี่ยเจ้าอาวุธชิ้นนี้ก็ยังมีความร้ายกาจอยู่ไม่น้อยครับหากโจมตีเข้าเป้าจริงๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็อาจจะสร้างแผลเวอะหวะที่ร้ายแรงขึ้นมาได้ และอาจจะถึงตายได้เลย แม้ว่าเจ้าขวาน Stormbreaker ของคองอันนี้จะดูร้ายแรงร้ายกาจมากๆ แต่ก็มีข้อเสียอยู่มากมายเช่นกันครับ โดยความที่มันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างหนักและการโจมตีเนี่ยค่อนข้างเป็นการโจมตีแบบ heavy หรือแบบหนักหน่วงพอสมควร ซึ่งมันเปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีคุณได้อย่างง่ายขึ้น ในสถานการณ์ที่คองต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว คองและขวานของเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการเผชิญหน้า ซึ่งอาจจะทำให้คองนั้นต้องเพลี่ยงพล้ำไปนั่นเองครับ ถุงมืออันใหม่อย่าง Beast Glove อาจจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องในการเพิ่มพลังโจมตีและการป้องกันให้กับตัวคองเอง จากคลิปที่เราได้เห็นดูเหมือนว่ากอซิลล่าที่พัฒนาแล้ว และคองที่ใส่ถุงมืออันนี้อาจจะหมายความว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคองอาจจะต้องสูญเสียขวานของเขาไปในการต่อสู้กับสกาคิงและอาจจะได้รับบาดเจ็บด้วยนั่นเองคำถามก็คือสกาคิงทำให้คองสูญเสียอาวุธคู่ใจ และอาจจะทำให้คองพิการได้อย่างไงนะหรือสกาคิงครับตามที่เราได้เห็นจนถึงณปัจจุบันตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะสูงกว่าคอง และไม่จำเป็นเลยที่จะต้องแข็งแกร่งกว่าคอง แต่เนื่องจากระยะเวลาที่เขาอาศัยอยู่ใน Hollow Earth สกาคิงผู้ที่เป็นเจ้าถิ่นและมีประสบการณ์ และมาจากกลุ่มที่ชอบต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า ซึ่งนั่นอาจจะทำให้คองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ และการเสียขวานของเขาอาจจะมาจากการปะทะกันครั้งแรกที่คองยังไม่เข้าใจทักษะการต่อสู้ของสกาคิงที่มาพร้อมกับอาวุธคู่ใจของมันนั่นก็คือ Whip Slash แส้อันนี้นี่เองครับที่อาจจะทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปในการต่อสู้ครั้งแรกของคองและสกาคิงและอีกคำถามต่อมาก็คือทำไมสกาคิงถึงได้ใช้แส้ไม่ใช้อาวุธชนิดอื่น มีเหตุผลมากมายสำหรับอาวุธชิ้นนี้ครับคำอธิบายสำหรับสกาคิงในของเล่นที่เปิดเผยล่าสุดหลายรายการก็ระบุเอาไว้ว่าสกาคิงนั้นเป็นผู้ปกครองอาณาจักรแห่งไฟ ด้วยการใช้แส้อันนี้ ในตัวอย่างเราได้เห็นเจ้าไททันลิงยักษ์หลายตัว ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ของคอง ถูกกักขังอยู่ อาจจะมาจากการบังคับโดยสกาคิงด้วยการใช้แส้อันนี้เป็นเครื่องมือในการแสดงอำนาจ ว่าตัวเองนั้นอยู่ในจุดที่เรียกว่าผู้เป็นนาย ส่วนทางฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นทาสต้องบอกเลยว่ามันเป็นมากกว่าอาวุธที่จะเอาไว้ใช้ในการต่อสู้แบบตรงไปตรงมาครับแส้อันนี้มันเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการปกครอง และการบังคับใช้อำนาจเผด็จการมากกว่า เอาในประวัติศาสตร์จริงของเราให้เห็นภาพมากขึ้น อาวุธพวกนี้เนี่ยน้อยมากครับที่จะเอามาเป็นอาวุธใช้ในการต่อสู้ในสมรภูมิ ส่วนใหญ่มันจะถูกใช้เพื่อการข่มขู่ข่มเหง บุคคลที่ไม่เชื่อฟัง ใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการลงโทษ หรือแม้แต่การประหารชีวิตก็คือการโบยเฆี่ยนตีจนแบบเสียชีวิตไปเลยนั่นเอง แต่ทว่าเจ้า Whip Slash อันนี้จะถูกใช้งานในลักษณะนั้นอย่างเดียวนะหรือ ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ในลักษณะนั้นแน่นอนครับ เพราะถ้าหากว่าผู้ใช้แส้เนี่ยสามารถที่จะมีความคล่องตัว มีประสบการณ์มากมาย และมีทักษะในการใช้งานแส้เป็นอย่างดี มันก็อาจจะเอามาเป็นอาวุธได้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า character ของสกาคิงกับการใช้แส้ในการต่อสู้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่แล้วครับ มันอาจจะผิดวิสัยไหมอืมก็ไม่ใช่ซะทีเดียวครับด้วยดีไซน์ร่างกายแขนขายาวตัวผอมตัวสูงคล่องตัว บวกกับท่าฝึกฝนการใช้แส้อีกนิดหน่อย ก็อาจจะใช้งานได้ดีเช่นกันครับ ที่สำคัญ Whip Slash เนี่ยก็ยังดูไม่เหมือนแส้โดยปกติทั่วไปสักเท่าไหร่ครับ เพราะส่วนที่เป็นปลายแส้เนี่ยมีลักษณะเป็นตัวยูอารมณ์เหมือนกับกรามของสิ่งมีชีวิตสักอย่างผิดจากแส้ทั่วไปที่มีรูปทรงเรียวเล็กตรงสุดของปลายมัน เมื่อใช้ฟาดลงไปอย่างแรงแล้วเนี่ยแรงเหวี่ยงที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเสียง หากเมื่อตกกระทบแล้วจะทำให้เกิดเสียงเปรี้ยๆขึ้นมาตรงปลาย ซึ่งในทางฟิสิกส์ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า conservation of energy หรือการอนุรักษ์พลังงานครับ มันดูอันตรายครับ แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นตาย เพราะว่าแส้ปกตินั้นค่อนข้างที่จะผิดจาก Whip Slash ของสกาคิงอยู่พอสมควร เพราะว่าแส้นี้เนี่ยมันมีการถ่วงน้ำหนักตรงปลาย แทนที่จะเป็นปลายเชือกเรียวๆตรงปลาย แต่ดันมีแง่งอะไรสักอย่างไปติดอยู่ตรงนั้นทำให้อาวุธชิ้นนี้ของสกาคิงครับมันสามารถโจมตีและทำให้เหยื่อบาดเจ็บได้ที่สำคัญมันยังสามารถเอาไว้จับสิ่งของได้หรือเปล่า อย่างเช่น ฟาดไปปลดอาวุธ ฟาดไปพันแขนเอาไว้ หรือแม้แต่คอของศัตรูเลยครับ ด้วยรูปร่างที่ถูกสร้างขึ้นมาให้แตกต่างเป็นอย่างมาก อาจทำให้เจ้าแส้อันนี้ได้เปรียบมากกว่าอาวุธหนักชิ้นอื่นพอสมควรเลยครับ เรามาหาคำตอบกันถึงเจ้าแส้อันนี้กันครับผม แน่นอนครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นอาวุธของสกาคิงนั้นมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากแส้ทั่วไป เพราะมันมีส่วนปลายที่เป็นกรามของไททันซึ่งอาจจะมาจากกระดูกของเจ้าวอลแบทหรือสัตว์เลื้อยคลานลำตัวยาวชนิดอื่นหรือเปล่า มันอาจถูกยึดรวมเข้าด้วยกันด้วยเอ็นหรือเชือกที่ได้รับการออกแบบมาโดยเจ้าสกาคิงลิงแดงตัวนี้เป็นอย่างดี ผลลัพธ์ก็คือได้เป็นแส้ Whip Slash อันนี้ออกมาละครับ ต้องบอกเลยว่าความสามารถของมันเนี่ยสามารถถ่ายโอนพลังงานได้เหมือนกับแส้ทั่วไปนั่นแหละ แต่ทว่ามันจะมีพลังงานจนมหาศาลมากกว่าถึงจุดนี้ครับ ด้วย character ของมันเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นการเหวี่ยงโซ่ซะมากกว่าด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ทำให้มันไม่เหมือนแส้หรือโซ่ทั่วไปก็คือตรงปลายที่เป็นกรามนี่แหละ มันอาจทำให้เกิดความเสียหายที่แตกต่างออกไปนั่นเองครับผม ซึ่งเจ้ากรามอันนี้แหละครับอาจจะเป็นไม้ดีทีเด็ดมันอาจจะเป็นของวอลแบทอย่างที่ว่าไปโดยมีฟันคู่หนึ่งอยู่ที่กรามด้านล่างหรืออาจจะอยู่ทั้งสองข้างที่มาจากกรามของสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่นสาระสำคัญก็คือมันไม่เหมือนกับแส้ดั้งเดิมครับพลังงานจลน์ทั้งหมดที่ถูกถ่ายโอนลงไปในแส้อันนี้จะถูกถ่ายโอนไปยังเจ้ากรามตรงปลายนั้นครับพอฟาดลงไปแรงๆสักครั้งแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงปลายแตกต่างจากแส้ปกติแน่นอนความแรงตรงปลายของ Whip Slash จะมากมายมหาศาลเป็นพิเศษมากกว่าแส้ปกติที่ทำให้เกิดบาดแผลตรงปลายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นดูจากภาพและของเล่นของสกาคิงครับที่ยืนยันได้ว่าอาวุธชิ้นนี้จะถูกจับในลักษณะไหนมันแสดงให้เห็นว่านี่คือส่วนที่ใช้โจมตีเป็นทีเด็ดของอาวุธชิ้นนี้หากเมื่อถูกใช้งานแล้วพลังงานจลน์ที่ถูกถ่ายลงไปในส่วนปลายครับเมื่อตกกระทบบนผิวที่มีเนื้อหนังแล้วแส้อันนี้เนี่ยอาจจะทำได้มากกว่าสร้างบาดแผลเล็กๆเพียงเท่านั้นหากกรามตรงปลายเป็นของวอลแบทอย่างที่สันนิษฐานเอาไว้มันอาจจะสามารถเจาะทะลุเกราะได้เลยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเราเคยเห็นเจ้าไททันวอลแบทมาแล้วครับว่าขากรรไกรที่กรามของมันนั้นสามารถกัดทะลุยานหุ้มเกราะได้อย่างสบายอย่างยานฮีฟที่ลงไปสำรวจฮอลโลเอิร์ธและถูกมันโฉบเข้าไปทีเดียวถึงขั้นระเบิดสลายภายในทันทีเลยครับหมายความว่าอาวุธชิ้นนี้อาจจะเป็นอันตรายเอามากๆถ้าตกลงบริเวณที่ถูกต้องอย่างเช่นหัวของไททันอาจทำให้ไททันตัวนั้นตายได้ในทันทีโดยแรงเหวี่ยงที่ชาญฉลาดของสกาคิงครับและกรามตรงปลายที่หมายเอาชีวิตได้เลยใครจะรู้ว่าเจ้าแส้นี้เนี่ยเคยสังหารไททันมากี่ตัวแล้วบ้างนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะยึดโยงเข้าด้วยกันว่าขวานสตอร์มเบรกเกอร์ที่คองถืออยู่ณปัจจุบันเมื่อได้เจอกับ Whip Slash ของสกาคิงแล้วเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้เลยครับด้วยความที่ขวานเป็นอาวุธระยะประชิดส่วนแส้เนี่ยเป็นอาวุธระยะกลางการเข้าถึงตัวสกาคิงนั้นต้องบอกเลยว่ายากลำบากแน่นอนครับที่สำคัญสกาคิงที่มีลำตัวสูงกว่าแขนขายาวกว่าพลิ้วไหวมากกว่าคองและขวานของเขาอาจจะต้องพ่ายแพ้ให้กับสกาคิงไปอย่างง่ายดายและมากไปกว่านั้นเจ้าแส้อันนี้ครับอาจจะสามารถปลดอาวุธของคองได้อีกด้วยนะจากลักษณะเฉพาะของแส้นั่นเองที่มีวิธีการต่อสู้เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเมื่อเหวี่ยงไปแล้วพันรอบแขนและดึงกลับมาได้แต่ถ้าว่าลักษณะของ Whip Slash ที่มีกรามอยู่ตรงปลายนั้นมันจะช่วยให้แส้นั้นพันวัตถุได้ง่ายดายมากขึ้นครับซึ่งอาจจะทำให้คองนั้นถูกปลดอาวุธลงไปก็เป็นไปได้และนี่ก็คือสถานการณ์ที่คองอาจจะต้องสูญเสียอาวุธชิ้นนี้และได้รับบาดเจ็บกลับไปนั่นเองครับผมโดยเหตุนี้เองครับเราเลยได้เห็นการมาของถุงมือ Beast Glove ครับที่จะมาแก้เกมเจ้าแส้ Whip Slash แน่นอนว่าถุงมือนี้ปรากฏบนมือของคองซึ่งเป็นแขนที่เขาชอบใช้ในการถือขวานถึงตรงนี้ครับอาจตีความได้ว่าเขาอาจจะสูญเสียอาวุธไปแล้วรวมไปถึงได้รับบาดเจ็บไปพร้อมๆกันและต้องการความช่วยเหลือซึ่งก็มาจากทางฝั่งของมนุษย์โดยข้อมูลของเจ้าถุงมือนี้ครับผมก็มีคลิปที่อธิบายเอาไว้แล้วบ้างเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆลองแวะไปชมกันได้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าถุงมือนี้จะมาแก้เกมได้หรือไม่ สามารถยับยั้งแส้ Whip Slash ได้หรือเปล่า ส่วนตัวผมนั้นมองว่าอาจเป็นไปได้ครับทว่าน่าเสียดายที่อาวุธชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องของการเข้าถึงตัวมากนัก เพราะมันยังคงเป็นอาวุธระยะประชิดเช่นเคยงงอยู่เหมือนกันครับทั้งๆที่ครั้งที่แล้วคองเองก็เคยใช้อาวุธระยะกลางมาแล้วทำไมครั้งนี้ผู้สร้างถึงไม่ออกแบบอาวุธประเภทนั้นขึ้นมา แต่ข้อดีของ Beast Glove ก็ยังมีอยู่ครับผม มันสามารถป้องกันการฟาดเข้ามาแรงๆของแส้ของสกาคิงได้แน่ และอาจจะสามารถหยุดการโจมตีไปได้เลย พร้อมกับดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองได้อีกด้วย และปลดอาวุธของสกาคิงลงไปได้ หลังจากนั้นก็คงจะเป็นเวลาเอาคืนของทางคองล่ะครับทีนี้สุดท้ายครับผมนี่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลของ Whip Slash แส้ของสกาคิงครับ ความสามารถของมันที่ผมไปเจอแล้วก็นำมาวิเคราะห์เนี่ยก็มาจากของเล่นเพียงเท่านั้น เจ้าแส้นี้บางทีอาจจะทำหน้าที่อื่นได้ดีอีกด้วย สกาคิงอาจจะเอาแส้นี้ไปบงการไททันตัวอื่นซะมากกว่าอย่างที่ว่าไป จนกว่าเราจะได้เห็นการทำงานของจริงของมันครับ ตัวอย่างที่สองนะโชว์หน่อยก็ดีนะผมว่าก่อนที่สุดท้ายเราจะได้ไปเจอในหนังจริงๆ มันก็น่าจะพอให้เราได้เห็นลักษณะการทำงานของมันได้ดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเจ้าแส้ Whip Slash ของสกาคิงครับ อาวุธชิ้นใหม่ที่น่าจะอยู่ใน tier list ของอาวุธไททันในจักรวาล MonsterVerse ได้อย่างแน่นอนครับ ผมเชื่ออย่างนั้นเลยแหละ ต้องบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นอาวุธที่เด็ดดวงและฟาดงวงฟาดงาแน่ๆ เพราะว่ามันอยู่ในมือของ big boss อย่างสกาคิงลิงแดงตัวนี้ ถึงขั้นสองไททันคู่จักรวาลแห่งนี้ต้องร่วมมือกันเข้าจัดการเลยทีเดียวนั่นเองครับผม เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ